ยกนิดหนึ่งอ่ะ ยกขึ้นแล้วก็ยกลงให้มันลม
ไหน ไม่เห็นขึ้นอ่ะ
ยังต้องรอ
วันนี้ต้องรอครึ่งชั่วโมง
ต้องใช้เวลาเยอะ
อะไร พี่จะอัญเชิญ
เช้าของพรุ่งนี้ขึ้น
มหาลาเกนไปตอกกัน
จะไปเผา
ปล่อยกี่ตัวแล้ว อันนี้ตัวที่เท่าไหร่
สอง
เฮ้ย สอง อ๋อ มาขึ้นปล่อยหนึ่งตัวเนาะ
เมื่อวานปล่อย
เมื่อวานเนาะ
กันไม่มีโจ แต่พี่
ใหญ่กว่า
ไม่มี
ใหญ่กว่า อันนี้มันจะแคบเนาะ มันสูง
เตี้ยกว่า
จะเอาอะไรตอกสูเทียม
ทำเยอะ
อะไรคือหีวะ
ๆ ลมไม่ค่อยมี
โอ้โห โง่มาก
ไปไหม ไปกับโคมไหม ไปกับโคมไหม
สันดานมาก เอาระเบิดไหม มีระเบิดให้เล่นไหม
ระเบิด โอ้โห ระเบิดนะ
เราจะสอนคำนี้ สมองหมาเป็นยาหัวใจคิดเชียว
อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย จับก่อน จับก่อน
ยกก่อน ยกใหม่ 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 ยกใหม่
เออ มันจะไม่
ยก ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยขึ้นไป เออ ขึ้น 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 โดนลมแล้ว โดนลมแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ลงแล้ว ไปแล้ว
ลงไม่ตรงนี้ วิ่งเลยแหละดิ ไปตรงนี้เลย
ไปแล้ว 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 ยังไม่โดนลม โดนลมไปแล้ว